สวัสดีค่ะ มีรถสภาพสวยๆมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เครื่องยนต์ 2,000 top สุดเลยนะคะ เป็นรถที่ขับดีมากๆเลยนะคะ Honda Civic FD เครื่องยนต์ 2,000 vtec เกียร์ออโต้ปี 2006 ค่ะ ด้านในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้นะคะ แอร์ดิจิตอลค่ะ รถกว้างขวางนั่งสบายมากๆเลยนะคะ เจ้าของเก่าดูแลรักษารถมาดีมากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ใช้เงินออกรถ 20,000 บาทนะคะ ผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 7,000 บาทเท่านั้นค่ะ ขอฐานเงินเดือนนะคะ ในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะ ขออยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถขับดีขับมันเครื่องแรงนะคะ แนะนำรถคันนี้เลยค่ะ รถสมบูรณ์น่าใช้มากๆเลยนะคะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ ติดฟิล์มพร้อมค่ะ หายากนะคะเครื่องยนต์ 2,000 รถสวยน่าใช้มากๆเลยค่ะ เอกสารในการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านนะคะ book bank ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนนะคะ โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในการจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ Honda Civic FD เครื่องยนต์ 2,000 vtec เกียร์ออโต้ปี 2006 ค่ะ ใช้เงินออกรถ 20,000 บาทนะคะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะเป็น ID Line นะคะ ค้นหาจาก ID Line นะคะ 092 5050858 ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ